สวัสดีครับอ่ะวันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีการลงสินค้านะครับ ที่มันมีหลายหลายหลายรูปแบบนะครับทำยังไงบ้างนะครับอ่าโอเคเราจะไปกันอย่างเร็วๆนะครับ ผมเพราะว่า เอ่อ มันช้านะครับ ไฟล์วิดีโอมันค่อนข้าง render ช้านะอ่ะสมมติเพิ่มไปก่อนแล้วกัน เพิ่มสินค้า ใช้ได้ทั้งแบบ แก้ไขกับแบบเพิ่มนะฮะใช้ได้เหมือนกันหมดเลยตัวนี้กรณีเพิ่มสินค้า เดี๋ยวพาไปดูด้วยนะว่าแก้ไขทำยังไงนะ อ่า A สามตัวนะครับผมรายละเอียดสินค้าใส่ลงไปเลยนะ A เหมือนกัน ใส่รายละเอียดสินค้าใส่ชื่อชื่อสินค้ารายละเอียดสินค้านะครับผม หมวดหมู่เห็นไหมครับอ่า อุปกรณ์ก่อสร้างแล้วกันนะครับรูปสินค้าเห็นไหมครับใส่ลงไปนะเตรียมรูปสินค้าให้มันมีขนาดใหญ่นะหนึ่งพันคูณหนึ่งพันเป็นต้นนะครับผมเพราะงั้นเดี๋ยวภาพมันจะเสีย ผมจะเอารูปอะไรดีนะเอารูป เอารูปนี้แล้วกัน จะเป็นอย่างเร็ว A นะครับ A A นะ ชื่อ รายละเอียดสินค้ารูปภาพ หมวดหมู่อ่า รายละเอียดอย่างสั้นใส่ลงไปนะตรงนี้นะครับใส่เหมือนกันนะครับที่จริงแล้วเราควรจะมีสั้นกับยาวนะครับทีนี้อ่าเมื่อมีหลายรูปแบบให้มากดตรงนี้ครับ สินค้าที่มีหลายรูปแบบอ่าเห็นไหมครับ อ่าเอาตรงนี้ก่อนนะอ่ากรณีที่เป็นสินค้าสินค้าที่มันเพิ่มมาใหม่เผยแพร่ไปเลยครับ เผยแพร่ไปเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับแต่พอมีหลายรูปแบบปุ๊บเราต้องไปที่ตรงนี้ครับ พอเผยแพร่ไปเนี่ยเราคลิกขวาดูดูรายละเอียดสินค้าได้นะฮะว่ามันตรงไหมนะครับ นะครับ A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  รหัสสินค้าหมวดหมู่อุปกรณ์ก่อสร้าง สินค้าหมดแล้วนะฮะยังไม่ซื้อนะซื้อยังไม่ได้นะฮะเพราะยังเราไม่ใส่ราคานะครับโอเค รูปภาพมาหัวข้อมาแล้วนะครับไปตรงนี้ครับ คุณสมบัติครับคุณสมบัตินะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น attribute นั่นเองนะ เห็นไหมครับอ่ามาตรงนี้ครับเห็นไหมอ่า เราก็ต้องกำหนดให้เฉพาะของมันของใครของมันนะครับขนาดสินค้าของ ขนาดสินค้า ชื่อมันนะครับ A นะครับอ่า slug เนี่ยนะฮะให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ size product นะครับ for อะไรก็แล้วแต่นะครับเช่น ไฟ product เอ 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 ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะรองรับแต่ภาษาอังกฤษนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เห็นไหม ชื่อกับสลักนะครับ อ่า ให้เป็นอย่างนี้นะฮะ คือเราเพิ่มสินค้าที่มีหลายรูปแบบเนี่ย เราต้องมาทำตรงนี้ทุกครั้งเลยนะฮะ ตรงคุณสมบัติตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เพิ่มคุณสมบัติ เรามาดูกันนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ มันจะให้เห็นไหมต้องตั้งค่านะครับ ข้อตกลงก่อนนะครับ เราจะตั้งอะไรลงไปใส่ลงไปเลยนะครับ สมมติผมมี สามรายการแล้วกัน สามรายการ เอ หนึ่ง เพิ่มไปเลยนะครับ ที่จริงแล้วสลักก็ใส่ก็ได้ เอ หนึ่ง ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอ สอง เอ สอง เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เนี่ยคือตัวเลือกสินค้านั่นเองนะครับ เอ สาม อ่ะผมเอาเท่านี้ก่อน ทีนี้นะครับ ตอนนี้สำคัญนะครับ ต้องเรียงมันใหม่นะครับ โดยที่จับลากขึ้นไปครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เรียงนะฮะ อ่า ตรงนี้ต้องเรียงหนึ่ง สอง สาม โอเคแล้วนะครับ แล้วก็พอแล้วนะครับ เมื่อ เมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ ให้มาที่คุณสมบัติอีกทีหนึ่ง ดูว่าที่เราทำไปเมื่อกี้เข้าหรือยังนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มาแล้วตรงนี้ เห็นไหม เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ตรงนี้คือสำเร็จแล้วนะครับ ไปที่สินค้าของเราอีกทีหนึ่ง สินค้าที่เราค้างไว้เมื่อกี้ A ที่แก้ไขครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน เหมือนกันทุกอันเลยนะ อันที่เราเคยลงไปแล้วเราก็มาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ก็ไปแก้ไข โดยที่สมมติเรา ไม่เอา ไม่เอาตัวเลือกบางอย่างเราก็มาลบออกตรงนี้ได้นะครับ โอเค มาแล้วนะ ตรงนี้ อ่ะ ถัดมาปุ๊บ เมื่อกี้เห็นไหมคุณสมบัติ ก็คือคุณสมบัติตรงนี้แหละ มันจะลิงก์กัน สินค้า A เห็นไหมเรามากดตรงนี้ครับ อ่า แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับนะตรงนี้นะ อ่า เห็นไหมครับ ขนาดสินค้า A นั่นเองนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ เห็นไหม ที่เราไปใส่ลงเมื่อกี้คืออะไรบ้างครับ คลิกตรงนี้เลย ค่าหนึ่ง ค่าสอง ค่าสาม กดบันทึกคุณสมบัติครับ กดบันทึกคุณสมบัตินะครับ อ่า รอให้มันหมุนเสร็จ หลังจากนั้นมาที่รูปแบบ ตรงนี้เราจะใส่ราคานะครับ แล้วก็ให้เรามาคลิกที่ generate นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดกดตกลงเลยนะครับ อ่า generate คือการสร้างมันมาใหม่ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ทีนี้ใส่จะใส่ราคานะครับ อ่า หนึ่งร้อย คลิก สองร้อย คลิก สามร้อย โอเค แค่นี้แหละนะครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะไปอัปเดตข้างบนอีกทีนึง นี่นะครับ สีน้ำเงินนะครับ เพราะเรามีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลของสินค้านะครับผม ต้องอัปเดตตรงนี้ทุกครั้งนะฮะ อ่าแล้วก็คลิกขวาก็ได้นะครับเปิดลิงก์ในแถบใหม่นะครับก็คือมันจะพาเราไปที่ ลิงก์เมื่อกี้นะฮะลิงก์สินค้าของเรา เราดูสินค้านั่นเอง มาแล้วเห็นไหม ตัวเลือกก็มีหนึ่ง สอง สามอ่า สมมติวันหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าเรา A A A สองเนี่ยเราไม่เอาแล้วเราจะทำยังไงนะครับเราก็มาที่สินค้าเมื่อกี้ คลิกแก้ไข อ่าสินค้าไหนที่จะมีการเปลี่ยนข้อความเปลี่ยนราคาเนี่ยเรามาแก้ไขตรงนี้ได้อ่าสมมติเราอยากเปลี่ยนราคามันนะครับ สองไม่เอาแล้วแล้วเราอยากเปลี่ยนราคาตัวอื่นด้วย เราก็มาที่เหมือนเดิมครับ อ่าย้อนกลับมาที่เหมือนเดิมมาที่รูปแบบเหมือนเดิมเลยตอนนี้เรามารูปแบบแล้ว รูปแบบเนี่ยคือตรงที่เราใส่ราคานั่นเองอ่า สมมติอันที่สองเราไม่เอา เรากดตรงนี้ครับลบออกเลย ลบอันที่สองออก อ่าอันที่หนึ่งเราเปลี่ยนราคาใหม่ได้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอ สามเป็นสามสามสาม เหมือนเดิมกดบันทึก แล้วก็มาบันทึกด้านขวาบนด้วย อ่าอัปเดต อ่าแล้วก็เหมือนเดิมฮะ คลิกขวา เปิดลิงก์ในแถบใหม่ก็คือ ดูสินค้านั่นเองดู View Product นั่นเองนะ เห็นไหมครับราคาก็จะเปลี่ยนไป ตัวเลือกที่สองก็หายไปแล้วด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ไม่ยากครับต้องทำบ่อยๆครับผม